สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
ไปเรียนวันแรกค่ะ
ไปเรียนเป็นแรกค่ะ
เรียนซัมเมอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจไหม
ตั้งใจเรียนนะคะ
ดีใจค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะ จับมือกันก่อน จับมือกันก่อนค่ะ ไหนหอมแก้มสิ ไม่ต้องคิดถึงนะ ตั้งใจเรียน
เข้าใจแล้ว
โอเคไหม
นี่ อันนี้หมูเด้งหมูเด้งอ้วนเหมือนแม่เลย
ขนมเนี่ย หนูขนมอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะลูก อุปกรณ์การเรียนก็อยู่ในกระเป๋า โอเคไหม
อุปกรณ์การเรียน
ตอนเที่ยงก็กองเที่ยงคุณครูจะจัดอาหารไว้รอ
อุปกรณ์การเรียน
แล้วก็น้ำ หิวขนมตอนพักเบรกก็กินได้เลย โอเคนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ พร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่ะจุ๊บหนึ่งสองสาม <laughs>